สวัสดีครับสาระพันคลิปนี่คือวงจรไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเวฟ110i CZI คงไม่ต่างกันมากนักนะครับ ก็อย่างนี้ก็คงดูลำบากนะครับก็อย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่าจะ เอาวงจรไฟแสงสว่าง ไปทีละรุ่นนะครับ วงจรไฟสัญญาณอะไรก็เคยลงไปเยอะก็ ยังมีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็จะพยายามคอมเมนต์ล่าสุดก็มี อยากดูเวฟ125 125S นะครับคาร์บูเรเตอร์ ก็ไม่เป็นไรครับดูหมดได้ดูหมดนะครับแล้วก็มีทักซิโดอยากไล่ไฟใหม่ทั้งคันนะครับก็ คลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับเอา 110i เพื่อความต่อเนื่อง นี่คือวงจรแสงสว่างนะครับ ไฟหน้าไม่ติดก็ไม่รู้จะไปยังไงสตาร์ทติดกลางคืนมองไม่เห็นทางนะครับ เดี๋ยวค้างไว้ที่ เต็มวงจรเฉพาะแสงสว่างนะครับ เริ่มจาก เครื่องยนต์ผลิตไฟฟ้าขึ้นมานะครับเมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับ มันยังไง มองเห็นชัดเจนไหมครับ ตัวนี้คือ รูปภาพที่ ตัด ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ ตัวนี้คือล้อแม่เหล็กนะครับอันนี้สัญลักษณ์ขดลวดนะครับ อันนี้ pulser coil นะครับ ล้อแม่เหล็กเมื่อเครื่องยนต์ติดล้อแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กก็จะตัดผ่านขดลวดทองแดงนะครับ field coil นะครับ เขาออกแบบมา field coil มันก็จะ มีหลายขดนะครับแต่ว่าการพัฒนามันก็จะไปเรื่อยนะครับแต่ก่อนทำเป็นมัดข้าวต้มนะครับเรียก มันเหมือนมัดข้าวต้มก็เรียกมัดข้าวต้มนะครับแต่ก่อน ทุกวันนี้ทำเป็นขดหลายขดนะครับ เป็นไฟเฟสเดียวนะครับ ผลิตเมื่อล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดก็จะเกิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เหมือนอัลเทอร์เนเตอร์ ทั่วไปนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดมันก็จะหมุน ตัดผ่านขดลวด เกิดไฟฟ้าขึ้นมาสีสาย มีสายเดียวนะครับสีขาวนะครับ เป็นไฟฟ้าขึ้นมาวิ่งตรงไปที่แผ่นชาร์จเลยนะครับ แผ่นชาร์จเวฟ110i อยู่ระหว่างขานะครับ ก็จะมีสาย ground นะครับ ground ก็คือโครงรถนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ต่อ ground เข้าไปเดี๋ยวมันติด ลง ground ไม่พอเขาก็ต่อไฟสาย ground เข้าไปนะครับสายสีเขียวนะครับ ก็ไปแผ่นชาร์จไปโครงรถไปหลายจุดนะครับ ground พันเสื้อคอย ขาวเหลืองกับน้ำเงินเหลืองนะครับไม่โชว์ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อผลิตไฟฟ้าขึ้นมาสายสีขาวก็จะไปที่แผ่นชาร์จนะครับ เนี่ยครับ แผ่นชาร์จเวฟ110i มีทั้งหมด5เส้นนะครับก็คือเข้า ขาว มี ground เข้าไปเส้นหนึ่งเขียว ก็ จะออกไปสีเหลืองเป็นแสงสว่างนะครับ แสงสว่างสีเหลืองเหมือนพระจันทร์เห็นไหมครับ ก็เป็นคือแสงสว่าง เครื่องยนต์ติดเมื่อไหร่ตอนนี้กฎหมายบังคับเปิดไฟใส่หมวกนะครับ เครื่องยนต์ติดไฟหน้าต้องติดนะครับก็เลยไม่ได้ผ่านสวิตช์ใดๆนะครับ ก็จะวิ่งมา ทำให้ หลอดไฟท้ายนะครับไฟหรี่ท้ายติดด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมานี่นะครับ ก็ไปสวิตช์ไฟถ้ามันอยู่ใน สูงต่ำเฉยๆนะครับ อยู่สูงก็ออกสูงอยู่ต่ำก็ออกต่ำนะครับเส้นนี้เส้นไฟสูงหลอดไฟหลอดเดียวมี2ไส้นะครับต่ำกับสูง เช่นกันกับหลอดไฟท้ายนะครับมี2ไส้ ไฟหรี่กับไฟเบรกนะครับ เมื่อเป็นไฟสูงก็จะมีไฟสัญญาณเตือนที่เรือนไมล์เนี่ยนะครับ ไฟเตือนไฟสูงนะครับไฟต่ำไม่มีเตือนนะครับ แล้วลงกราวร่วมกันสีเขียวเห็นไหมครับง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับสายที่เหลือก็จะเป็น แดงเหลืองนะครับกับแดงนะครับ แดงเหลืองก็จะไป ผ่านฟิว สตาร์ทเท้านะครับ10 แอมป์ ชาร์จลงแบต สตาร์ทไฟฟ้า15 แอมป์ชาร์จลงแบตแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบลง ground นะครับครบวงจร สายสีแดงก็ จะต่อไม่ผ่านฟิวผ่านอะไรนะครับเพื่อตัดปัญหาเดี๋ยวรถสตาร์ทไม่ติดนะครับฟิวขาด คนไม่รู้จักฟิวก็มีนะครับใช้รถผ่านสีแดงออกสีแดงไปก็ไปเข้าสวิตช์เปลี่ยนสีเป็นดำน้ำเงินไปเลี้ยงอุปกรณ์หัวฉีดทั้งหมดนะครับ หัวฉีดปั๊มติ๊กคอยหัวเทียน มีอะไรอีก นะครับ ECM นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ5ตัวนะครับก็คือใช้ main ตัวนี้นะครับดำน้ำเงินสำหรับเวฟ110i ก็สรุปว่า ไฟเข้ามาเส้นเดียวนะครับสีขาวนะครับ กรณี ไฟหน้าผมทำไมไม่ติดนะครับ เคยมีคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะครับไฟหน้าไม่ติดไฟ FI ไม่ติด เดี๋ยวค่อยดูนะครับไฟ FI นะครับเอาไฟหน้าอย่างเดียวก่อนนะครับ ไฟหน้าไม่ติดเป็นไปได้ตรงไหนบ้างนะครับ เมื่อผลิตไฟขึ้นมาเนี่ยสีขาวนะครับ เรามันจะมีแจ็คนะครับ การที่จะเช็คคุณจะใช้ไขควงเช็ค โวลต์ต่ำก็ได้นะครับเพราะว่า ถอดแจ็คออกเลยนะครับจิ้มไปสีขาวนะครับแล้วให้ ไขควงจิ้มแล้วลงกราวนะครับไขควงที่ดูในคลิปบ่อยๆนะครับแล้วใช้เท้าคลิกสตาร์ทให้ล้อแม่เหล็กมันตัดผ่าน มีแสงไฟบูบวาบออกมาก็คือผ่านนะครับ การที่เราจะไปใช้มัลติมิเตอร์วัดโวลต์นะครับ ก็ได้เช่นกันแต่ว่า มันจะมองไม่เห็นตัวไฟแล้วก็ค่ามันจะเปลี่ยนไปตามรอบเครื่องนะครับรอบของล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับ รอบตัดผ่านเยอะไฟก็ออกมาเยอะ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับถ้า ต่อไปเลยสีขาวถ้าไม่ผ่านแผ่นชาร์จนะครับ ต่อไปเข้าวงจรเลยเนี่ยหลอดขาดนะครับหลอดขาดแน่นอนนะครับไฟมันจะ สูงตามรอบเครื่องนะครับ เพราะนั้นสายสีขาวที่มานี้นะครับเข้าแผ่นชาร์จ เมื่อไฟเกินที่หลอดรับได้นะครับหลอดไฟหน้าหลอดไฟ ท้ายไฟหรี่ท้ายนะครับ ประมาณ 13-14 โวลต์นะครับ สามารถทนได้ถ้า 14 โวลต์แช่นานๆก็ไม่ไหวนะครับก็ขาด ก็เพราะนั้นแล้วเขาก็จะตัดเผื่อออกแบบวงจรตัดไว้แล้วนะครับ ไฟออกมาเร่งเครื่องแซงนะครับ ไฟออกมาเยอะก็จะตัดทิ้งลงกราวนะครับ สีเขียวไป เช่นกันนะครับวงจรไฟชาร์จ เมื่อไฟ ออกมันไปแบ่งกันอยู่ข้างในนะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับแผ่นชาร์จ ออกแบบมาพิเศษนะครับ มันเกิน overcharge มันก็จะตัดลง ground เช่นกันก็คือตัดทั้งสายสีขาวสีเหลืองกับสี แดงเหลืองนะครับ แดงเหลืองไฟชาร์จนะครับ ตัดทั้งหมดแล้วครับสายสีแดงสายออกก็มีแดงเหลืองแดง นะครับ เหลืองนะครับแต่ว่าไฟคนละไฟนะครับ สีขาวขึ้นมาแบ่งเป็นออกไปเหลืองนี่เป็นยังเป็น AC นะครับไฟกระแสสลับนะครับ แต่สายสีแดง กับแดงเหลืองนี่เป็นกระแสตรงแล้วนะครับแปลงไปแล้วนะครับ มีขั้วบวกลบชัดเจน นะครับสีเหลืองนี่ก็จะสลับบวกลบบวกลบเขาเรียกไฟกระแสสลับนะครับไม่จำเป็นต้องแปลงนะครับ ก็จะส่งไปที่หลอดหลอดนี้รับได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วทีนี้ การที่เราจะไปดัดแปลง ใส่หลอดไฟ LED นะครับแทนไฟหน้าเนี่ย ก็ LED ก็จะเปรียบเสมือนไดโอดชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไฟกระแสสลับนี้ นะครับต่อได้เลย มันก็จะเลือกไฟของมันเองนะครับบวกลบบวกลบไฟหน้านะครับติดนะครับ แต่ถ้าหากว่า มีไดโอดกั้นนะครับ เช่นไฟโปรเจคเตอร์นะครับถอดหลอดนี้ออกใส่หลอดไฟโปรเจคเตอร์ ไฟก็จะเลือกนะครับ มีสายออกมาให้เราต่อนะครับก็ลองจิ้มจับดูนะครับสายสีเหลืองใส่เข้าไป กับสายสีเขียวนะครับ สลับไปสลับมาสลับหาเอานะครับเอาสายสีเขียวไปเข้า มันมีไดโอดบังคับไฟโปรเจคเตอร์ก็จะไม่ออกนั่นเอง นะครับไม่มีอะไร แต่ถ้าเราจะไปต่อจากไฟสัญญาณมาใช้โปรเจคเตอร์นี้นะครับ ก็จะใช้เมนสายสีดำนะครับ ก็จะมีผลทำให้ลด ไฟไม่พอไปชาร์จแบตเตอรี่ แต่ เปิดกุญแจไฟติดทันที ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการไม่เพียงพอในการชาร์จเพราะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขี่ทั้งวันนะครับขี่ถึงที่หมายแล้วก็หยุดนะครับการที่จะผลิตไฟออกมาใช้กับ ไฟโปรเจคเตอร์นี้ ก็จะไม่พอนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ จ่ายไม่พอจ่ายไฟก็จะเกิดอาการ วูบวาบนะครับให้เห็นนะครับ อย่างนี้นะครับ พอเข้าใจนะครับหวังว่า น่าจะเป็น ลืมปัญหามีอะไรอีกครับ เมื่อ ต้นทางมีไฟนะครับ สายนี้ มาถึงแผ่นชาร์จในสายสีขาวมาเช็คที่แผ่นชาร์จเอามานะครับไฟมา แล้วมาเช็คสายสีเหลืองไฟออกไหมนะครับ ไฟออก ไฟออกแล้วก็มีจุดเดียวก็คือสวิตช์สูงต่ำหากไฟหน้าไม่ติดนะครับ มีสวิตช์สูงต่ำสวิตช์สูงต่ำดีนะครับก็คือ น่าจะหลอดขาดหรือขั้วหลอดมีปัญหากราวนะครับกราวไม่แน่นกราวขาดอะไรพวกนี้ก็ไล่ไปทีละสายแบบนี้นะครับ ง่ายๆหลอดนี้ขาดอยู่แล้วนะครับ ส่วนมาก ไฟหน้าไม่ติดเขาก็จะมาดูที่ปลายทางก่อนก็คือหลอดนะครับ ไฟสัญญาณติดหลอดหน้าไฟหน้าไม่ติด กลางวันเปิดไฟสูงนะครับแนะนำว่ากลางวันเปิดไฟสูงกลางคืนค่อยใช้ไฟต่ำสลับให้มันด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเปิดแต่ไฟต่ำอย่างเดียวเนี่ย อายุการใช้งานของหลอดก็จะ หมดอายุนะครับ ถึงแม้จะเป็นหลอดแท้ติดรถนะครับยี่ห้อสเตเล่นะครับ มันก็จะทนไม่ไหวเพราะว่าไฟติดตลอดตามรอบเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเพราะนั้น ผู้ขับขี่เจ้าของรถมีหน้าที่แค่สลับกลางวันเปิดไฟสูงไปเลยนะครับ เพื่อให้ไส้ไฟต่ำพักผ่อนนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นคลิปที่เป็นแนวทางสามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองได้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับก็หลักการเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่ารถจะทันสมัยยังไงก็ วงจรไฟพวกนี้ก็จะไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงนะครับพัฒนา เท่าไหร่ก็มีอาจจะมีต่อพ่วงต่อขนานออกไปเป็นไฟหรี่ ต่างๆนะครับ ที่ทันสมัยมากกว่านี้ก็จะเป็น รุ่นใหม่ๆนะครับก็พอมีแต่ว่าไม่มีเอกสารนะครับ ก็พยายาม เรียนรู้แล้วก็แตกฉานเอานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์ครับสำหรับไฟแสงสว่างเวฟ110ไอ แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ารถรุ่นต่อไปครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ